สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OodEid Channel นะคะ กับช่องของมนุษย์หมู OodEid มื้อนี้บุ๊กได้ตำส้มปูปลาร้าแล้วก็ตำปูม้าปลาร้านัวๆมีกุ้งอบใบโหระพาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะจะไม่พูดมากนะคะ คลิปนี้ก็สิมากินตำปูปลาร้าเลยบ่ฮู้สิเว้าภาษาอีสานหรือสิเว้าภาษากลางดีเว้าบ่ถูกก็อย่าถือสาเด้อเดี๋ยวเว้าภาษาใดก็อยากเว้าภาษาใดก็สิเว้าภาษานั้นน่ะเด้อกินเลยดีกว่าขี้คร้านเว้าละหิวแล้วกว่าสิได้กินกล้องก็มีปัญหาตั้งแล้วตั้งอีก เดี๋ยวซิมตำส้มเลย หืมแซ่บนัวมีผักต่างๆ อยากกินผักหยังเขาก็เอาผักอันนั้นแหละมากิน บอกมากินผักไอ้นี่นะกรีนโอ๊กแซ่บหืมโอ้พริกขึ้นมาหลายอ่ะ มันสิเผ็ดโพดอืมเลิศเลิศเลิศเดี๋ยวลองกินปูม้ามันว่าสดบ่อืมแซ่บต้องแซ่บต้องเผ็ดอืมจุดๆแต่มันเผ็ดขนาดนี้แม่นบ่
อืมไม่จุดหรอกชี้พิกัดหน่อยสิส้มตำ
ตลาดบางซ่อน
ตรงสถานีอะไรนะตรงนั้นอะ
อยู่ตรงสถานีรถไฟตรงนั้นมันบางซ่อนปะวะตรงจ่าอูอ่ะเขาเรียกว่าตลาดตลาดรถไฟอ่ะ
ต้องเป็นป้าคนอ้วนๆเท่านั้นอ้วนๆดำ
ส้มตำป้าอ้วน
ๆนอกนั้นคีโมหมดละ
อืม
ไม่ผ่าน
เป็นคนที่อกหักกับการซื้อส้มตำมาก ผิดหวังเยอะมาก แต่ร้านป้าอ้วนแบบ มันเผ็ดจนมันพูดไม่รู้เรื่อง แต่ร้านป้าอ้วนอ่ะ บอกเลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอน ตำมื้อใดก็รสชาติเหมือนเดิมแซ่บคือเดิม มันไม่เปลี่ยน กุ้งแก้เผ็ดก่อน เผ็ดอ่ะ กุ้งอบใบโหระพา จะบอกว่าบ่จิ้มกับแซ่บ เพราะว่ามันหอมใบโหระพาอยู่แล้ว เผ็ดยัง เผ็ดมาก
ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ
หน้าแดงไปแล้ว ต้องบีหน้าแดงไปแล้ว โอ้ย
ถ้าบ่เผ็ดมันถือว่าแซ่บเนาะ
มันต้องเผ็ด มันต้องสู้ซ่า
อืม แต่ร้านนี้บ่เผ็ดก็แซ่บเลย พูดถึงนะ
ทรมานเจ้าของ
ลุงเดียวเนี่ยบนย่างพันน้ำ
อืม มาแกะกุ้งให้
ขอบคุณค่ะ
เห็ดตัวน่าสงสารเนี่ย เผ็ดจนเมื่อยอ่ะ เวลาเรากินหมูกระทะ นี่เรากินหลายๆเนาะ เราก็สิเมื่อย มีไผเป็นบ่ เป็นหยังมันกินแล้วมันต้องเมื่อยอ่ะ มันกินแล้วมันบ่เมื่อยบ่ได้ติ เป็นบ่ เป็นกินแล้วเมื่อย
เมื่อยแบบใดเลย
มันเมื่อยนะ มันกินหลายมันเมื่อย
อีกอันเคี้ยววะ
แต่มันอยากกิน มันอยากกินแต่มันเมื่อย มันอิ่มแล้ว แล้วมันก็อยากกิน แต่ว่ามันเมื่อย ส่ำนี้แหละ อยากกินอีกอยู่แต่ว่ามันเผ็ดแฮง ง่วง อิ่มแล้วก็ง่วงบัดนี้มึงเว้าไปตาก็สิหลับไป สำหรับมื้อนี้นะคะ บุ๊กก็ต้องขอลาไปก่อนเพราะว่าอิ่มแล้วนะจ๊ะ กินแล้วก็ง่วงหนังตากระตึงหนัง หนังท้องตึงหนังตาย่อน เว้าก็เว้าบ่รู้เรื่องบัดนี้ เผ็ดแฮง กุ้งก็กินอิ่ม กุ้งก็กินเบิดแล้ว แต่ตำส้มก็สิเบิดแหละ เพราะว่าน้องบียังบ่อิ่ม ไปแล้วค่ะน้องเหนื่อยแล้ว กินจนเหนื่อย เผ็ดจนเหนื่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ